การศัลยกรรมหูมิกกี้เมาส์ที่กลายเป็นไวรัลในจีน ให้ถกเถียงกันว่ามันสมควรหรือไม่ สื่อจีนหลายสำนักกำลังรายงานเทรนด์ใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ที่กลายมาเป็นกระแสบนโลกออนไลน์มาพักใหญ่ๆ มันคือการนำเอาสัตว์เลี้ยงของตนไปศัลยกรรมหูเพื่อให้หูกลม เพื่อที่จะให้หูของสัตว์เลี้ยงของตนกลมเหมือนมิกกี้เมาส์ ในขณะที่แมวและสุนัขส่วนใหญ่ต่างมีใบหูที่แหลม หรือพูดง่ายๆก็คือมันคือหูที่ตรงตามธรรมชาติของมัน แต่ทว่าเทรนด์ใหม่สุดพิลึกนี้กำลังแพร่หลายเป็นอย่างหนักในจีน มีคลินิกสัตว์เลี้ยงบางแห่งที่ให้บริการปรับแต่งหู หรือจะพูดกันง่ายๆก็คือเฉือน เพื่อให้หูของสัตว์เลี้ยงกลมขึ้น และพวกเขาเรียกมันว่าหูมิกกี้หรือ mickey ear มันเป็นที่แน่นอนครับว่าเทรนด์ดังกล่าวจุดประกายความขัดแย้งบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว เพราะไม่ใช่แค่คลินิกเท่านั้นที่ให้บริการดังกล่าว แต่ทว่าฟาร์มสัตว์เลี้ยงและศูนย์เพาะพันธุ์สุนัขหลายแห่ง ก็ให้บริการตัดแต่งหูสัตว์เลี้ยงอีกด้วย นายหลิวหยุนตงคณบดีศูนย์การแพทย์สัตว์เลี้ยงนานาชาติ หรือ loving care ว่านี่มันคือปัญหาของศีลธรรม ในฐานะสัตวแพทย์ เขายึดมั่นในหลักสวัสดิภาพสัตว์ และไม่สนับสนุนการผ่าตัดเหล่านี้ นายหลิวเสริมอีกว่า กระบวนการศัลยกรรมหูของสัตว์เลี้ยงมีทั้งหมดสองขั้นตอน ขั้นแรกเกี่ยวกับการผ่าตัดและจัดทรงหูโดยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ส่วนขั้นที่สองใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงหกสิบ วัน เพื่อให้แน่ใจว่าหูตั้งตรงเป็นรูปทรงมิกกี้ โดยที่ช่วงเวลาดังกล่าวอาจจะทำให้สัตว์เลี้ยงเจ็บปวดเป็นอย่างมาก ไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายแต่อาจจะส่งผลถึงสุขภาพจิตของพวกมันอีกด้วย นายเฉินหยงสัตวแพทย์จากโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงเซินเจิ้นเหลียนเหอ ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าการทำลายโครงสร้างตามธรรมชาติของหู อาจก่อให้เกิดปัญหาทางจิตในสัตว์เลี้ยงบางตัวได้ อาทิเช่นในสัตว์เลี้ยงที่มีจิตใจอ่อนแอ ในบางตัวอาจจะข่วนซ้ำๆ เนื่องจากความเจ็บปวด น่าตกใจที่กระบวนการดังกล่าวถือเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายในประเทศจีน ดังนั้นผู้คนส่วนใหญ่จึงเรียกร้องให้ทางการออกกฎหมายสั่งห้ามไม่ให้เจ้าของทำหูมิกกี้ กับสัตว์เลี้ยงของตนรวมไปถึงคลินิกที่ให้บริการอีกด้วย และด้วยความแรงของเทรนด์หูมิกกี้ มันจึงทำให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จำนวนมากถือโอกาสขายอุปกรณ์พิเศษ ที่คล้ายกันกับครีมหนีบเส้นเลือดทางการแพทย์ เพื่อที่จะให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงไปทำหูมิกกี้ด้วยตนเอง ซึ่งผมคิดว่าเจ้าของสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ต้องจิตใจหินจริงๆ ถึงจะสามารถทำเช่นนั้นกับสัตว์เลี้ยงของตนเองได้ลงคอ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเทรนด์สุดพิลึกแบบนี้ อีกอย่างก็คือทุกคนคิดว่าไอ้เทรนด์สุดประหลาดแบบนี้มันจะสามารถเกิดขึ้นในไทยได้หรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นกันไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็จะฝากให้ทุกคนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราช่องเสียงปักษา และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ